That I'm at an all time.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับผมเป็น mod mini block นั่นเองนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก็เห็นไหมนะฮะมันจะอยู่ช่องบล็อกนะเป็นตู้หนังสือตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาข้างล่างสุดเลยนะประมาณนี้นะฮะโอเค mod นี้ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะก็แค่บล็อกเล็กลงเท่านั้นเองนะครับผมนี่ นะ <laughs> มันมันน่าจะเป็นแบบ เท่าหัวเลยมั้งเท่าหัวมอน นะฮะ ดูสุดยอด อันนะก็เอาไว้ตกแต่งนะครับผมนี่ น่าจะเท่าหัวสตีฟเลยพวกนี้นะเดี๋ยวขอไปดูแบบ เนี่ยน่าจะเท่าหัวพวกนี้เลยนะน่าจะนะครับผม อืม ผมว่าเท่าเลยแหละเออ เท่ากันเป๊ะเลยนะฮะอือหือ ไม่ครับผมเรามาดูบล็อกต่อไปเลยดีกว่านะฮะ เอิมบล็อกต่อไปน่าจะอันนี้สีฟ้า เป็นบล็อกขนแกะนะฮะบล็อกนี้ โอเค วางต่อไปวาง เดี๋ยวสำหรับลิงก์ mod เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็แต่ละสี นี่ครับผมนะน่าจะหมดแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วนี่คืออะไร บล็อกหินนะฮะ stone นั่นเองนะครับผมบล็อกนี้ น่า ลองวางต่อได้ป่าวะ วางต่อได้นะ มันน่าจะกินพื้นที่หนึ่งบล็อกเหมือนกันนะฮะก็แต่ มันจะเล็กกว่าเท่านั้นเองนะฮะโอเค บล็อกต่อไปบล็อกต่อไป บล็อกต่อไป stone ตรงนี้ใช่ไหม ก็ตรงนี้ต่อ โอเค นะฮะเดี๋ยวสุดยอด แม่งทำแม่งเล็กโคตร นะฮะ โอเคนี่ก็น่าจะเป็นบล็อกกรวดนะฮะหรือ gravel นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น ดินนะครับผมนะหรือว่า dirt นั่นเองนะอันนี้ก็ stone นะ cobblestone แล้วต่อไปต่อไปต่อไป cobblestone ใช่ไหม cobblestone แม่งอยู่ไหนวะ อันนี้ไงนะต่อไปก็เป็น อันนี้อันนี้ นะต่อไปก็เป็น cobblestone อะไรสักอย่างเนี่ย นะโม มอสลี่อะไรสักอย่างมอสซี่อะไรสักอย่างนะฮะก็ โอเค โอ้โหรูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ตะไคร่ขึ้นไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> โอ้โห เฮ้ยแม่งมันเล็กจัดอะทำไม่ได้ไงวะ อืม ต่อไป obsidian นั่นเองนะฮะ ต่อไปคือ เคหรือเปล่านะ อะไรวะ ไม่ใช่นะฮะ เป็นดินเหนียวหรือเปล่า bedrock เค ก็ถึงบล็อกสุดท้ายแล้วนะฮะ ผมขอเทียบสักอย่างนะ เหมือนกันเปล่า <laughs> มันน่าจะไม่เหมือนนะฮะ ก็มันบล็อกเล็กเนาะ ก็เขาจะแต่งมา อืม ยังไง มันแต่งมาไม่ได้หรือเปล่านะ อืม แล้ว นี่ให้ไหนวะเนี่ย เอิ่ม bedrock แม่งอยู่ไหนวะ bedrock bedrock นี่ไง โอ้โหว่า bedrock นี้คล้ายๆอยู่นะ ไม่คล้ายเลยนะ แต่มันเหมือนเฉยๆนะฮะ นี่คิดกูพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ น่าก็ถือว่าสร้างแบบให้มันดูออกก็พอแล้วนะฮะ ดูสุดยอดนะฮะ เพราะพวกนี้เอาไว้ตกแต่งนะครับผมนะ นะฮะ ก็สำหรับมอดนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า yeah.